นั้น นะครับ มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจของทั้งสองคนนี้นะ ครับ เพราะดูแล้วที่ผ่านมาเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ ว่าเขาจะเป็น ไม่ค่อยแน่นอนนะ ครับ แต่มาวันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดว่าเขามาแบบใจลอยมากๆนะ
หรืออาจจะเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีม สักคนหนึ่งถ้าเป็นซิกพอยแบงค์นี่จะเป็นกรู จะต้องดวลกับเพื่อนเก่า ซึ่งเป็น AUG เหมือนกันของโอโซนก็คือ
แมกเน
สูสีนะใช่
มาจากทีมเดียวกัน
เท่าไหร่
ครับ เนี่ยคืออะไรที่มันคล้ายกันแล้วมันวันนี้ทั้งคู่ก็ต้องโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยสำหรับทั้ง 4 คนเลยนะครับ
มีสองคนนี้ฮะผ่านมาเหมือนกันครับ
มันคือเด็กปีศาจครับผม
ครับ
เอาตาอะไรไปยิงแม่นขนาด
อ่ะแล้วพอมาเป็นแบบ
ครับ
AUG อีกสักคนหนึ่งของทั้งสองทีมก็จะเป็นแบบแนวแถว 2 หรือว่า support บ้าง
พี่ครับ ทำไมพี่ไม่ทำโค้ด RPG มาขายมั้งครับพี่
ก็จะเป็นแบบเดวิลก็สไตล์ก็คล้ายๆกันนะครับ
โค้ด RPG อะพี่เห็นแม่งมีทุกเซิร์ฟเลย
ก็คล้ายๆกันเหมือนกัน
พี่ไม่ทำมาขายมั้ง
นะครับคราวนี้ผมถึงได้บอกว่ามันจะไปวัดที่ key man และคือ OA ของทั้งคู่
มันหน้ามันนะพี่นะ
ใช่ครับ
OA ของทาง
อยากให้ลองมั้งพี่
ซีซันแวมีสวิตที่คอยลักไก่เล่นด้วยมันสมอง ทางโอโซนก็มีโมด้า
นั่นไง สองคนนี้เหมือน
นะครับหรือแม้กระทั่งแมทธิวกับเอ็ดวินสองคนสุดท้ายก็ยังเหมือนกันอีกอะสไตล์การเล่น
ก็ว่าหน่อยก็ว่า